ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เรา มาที่อำเภอแปลงยาวนะครับมาธุระ อ่านิดนึงนะโซกิว
ใช่ครับ
ก็เหมือนเดิมมาด้วยกัน สามคนก็มีน้าหน่อยด้วยนะ ก็ พอดี ก็มี เอฟ ซี แนะนำนะครับ ร้านอาหารป่า นะครับเรา ก็จะไป ชิมอาหารป่ากัน
อ่า
อ่าตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว นะ เดี๋ยวเราติดตามกันไป
นี่ครับทุกคนเราอยู่ ในนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์นั่นเองนะ โอ้ในป่ามาก
นี่ประตูสี่
<laughs> เกตสี่
เออประตูสี่
ห้าร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
เฮ้ยห้าร้อยอันนี้เหมือนป่าป่าจริงนะ
นะ อาหารป่าอาหารป่า
<laughs> ป่าจริงๆดู
เอามอง
โอ้ย เนี่ยทุกคนสภาพทางคือป่าไม้ดงหญ้าแบบเนี้ยตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้น
อืมพอดี
อาหารป่านี้ต้องแบบ
เอฟ ซี เขาแนะนำมานะครับ
ใช่
เราจะไปชิมกัน ว่าเป็นยังไง
โอเค
จะเปิดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> โอเคโอเค
อ่ะเดินเดินไป
เดี๋ยวติดตามกันต่อ ครับถึงแล้วนะครับอุ้ยนี่ไม่ใช่ <laughs> นี่ป่านะ <laughs> ร้านอยู่ทางนู้น <laughs> มาถึงแล้วนะ โอเค
จอดตรงไหนอ่ะ ได้ไหม
นี่ร้านอยู่ข้างล่างนะครับ
อ่าโอเคเราตามไป
ครับทุกคน ลงเนินไปอีกเลย หนึ่งแมตช์โอ้ยกว่าจะได้ไป โน่น ร้านเขาอยู่แบบต่างระดับจากถนนมากนะครับถนนอยู่สูงมาก คือถ้าแบบตามแมทมามันอาจจะหยุดกลางคันตรงถนนเนี่ยนะคุณต้องมองต้องมองมองทางขวานะครับ อุ๊บ หมูป่า กวางกบไก่บ้าน
ผัดหมูป่า กวางทำอะไรครับ
ปลาผัดพริกแกงค่ะ
อ่าผัดกวาง
มีอะไรอีกไหม
ปลาไหลมีไหม
ปลาไหลมีไม่มีค่ะแล้วก็มีต้มยำไก่บ้านได้
ปลาไหลไม่มี เออ ไก่บ้านนี่
ไก่บ้านต้มยำได้ค่ะ
อย่างเดียว
ใช่ค่ะปลาหมดแล้ว
ปลา
แล้วก็
ปลามีไหมปลาอะไรบ้าง
ปลาหมดแล้วค่ะ
อ๋อปลาทุกอย่างหมดแล้ว
ที่ที่ได้คือผัดเผ็ดหมูป่า
ค่ะแล้วก็ผัดเผ็ดกวาง
ผัดพริกกวาง อ่าต้มยำไก่บ้านก็ได้
ต้มยำไก่บ้านเนาะ สามอย่างใช่ไหมคะ
มีอะไรแนะนำอีก
เอาอะไรไข่เจียวไหมคะ ไข่เจียวแล้วก็ วางกระเทียมไหม
อ๋อกวางกระเทียม
อ่าลองดูกวางทอดกระเทียม
ตับหรือว่าราดข้าว สี่อย่างเนาะ
เป็นไง
โอเคก็ อยู่ในป่าจริงๆนะ
ไม่คือตอนมาก็แบบน้อง adventure มาแล้ว
คือ
สั่งอะไรไปบ้าง
ขออนุญาตก่อน
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวทวนเมนูนิดนึง มีกวางกระเทียม ต้มยำไก่บ้าน ผัดเผ็ดกวางและผัดเผ็ดหมูป่า
อืม
สี่
ก็ลองลองดูว่า
ชิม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 
ว่า แต่ร้านเขาก็ สะอาดดีนะ
น่านั่งนะดูโล่ง
ก็น่านั่งดีนะ สะอาดดี อยู่ใน ป่าเลย
อ่ะ
ก็ใครก็แวะมาแนะนำเราลองดูเขาแนะนำเรามา
<coughs> ใช่
เราก็จะต้องชิมก่อน นะเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยว บริการตนเอง ป้าอาจจะเป็นคนผัด
นี่เขาก็กำลังทำให้อยู่นะ
อืมเสียง ครกดังสนั่นเลย
จะบอกว่า กลิ่นหอมมาก
นะ
กลิ่นเขาหอมมาก
แต่เสียงเสียงเสียง
นะ ได้ยินป่ะไม่รู้
น่าจะได้ยินได้ยินอยู่แล้วล่ะ แมงไง แมงหวีป่ะ ในป่ามันเป็นอย่างเงี้ยก็
ดูปับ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  เข้าป่าก็ไม่บอก <laughs> จะได้ เตรียมตัวมากว่านี้
ตั้ง จี พี เอส มาเขา มาก็เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า
ปาไม่เคยมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้มาเพราะว่า
อืม
เอฟ ซี เขาแนะนำมา
อ๋อก็ไม่รู้ว่าอยู่ในป่า
แต่ แต่มองดูแล้ว มีรถจอดมี เอ่อ พวก
พนักงานโรงงานของนิคมเนี่ยแหละ
พนักงานเอ่อ เขาจะเข้ามาทานกัน
เขามาทานเป็นประจำใช่ไหม
เยอะนะ
เมื่อเขาเขามาสั่งกลับบ้านไปเมื่อกี้สั่งแบบสั่งไปกินอ่ะสั่งแบบใส่กล่องไปเยอะนะ
มองแล้ว อ๋อ ไปโรงงานอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ใช่แบบฝากกันซื้อๆมาแบบมาสั่งเป็นห้าหกกล่องกลับกลับ
อืมบรรยากาศดีนะในป่า
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ดี
แต่มีเราเนี่ยนั่งชิมที่ร้านดีกว่า
อืม
ชิวๆจะได้เออเป็นป่าป่า
ก็ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ลองมาชิม นะ แต่แต่เดี๋ยวให้ป๋าชิมก่อน
เป็นยังไง
ว่าเออจะเป็นยังไงก็ แต่ร้านป้านะ ป้ากำลังผัด มาแล้วหนึ่งอย่าง
อันนี้อันนี้หมูป่าเหรอหมูป่า ต้มยำไก่ ไก่ไก่ สีสวยจัง นี่เป็นข้าวเปล่า อันนู้นอะไร
อันนี้กวง
กวางกวางกวาง
กวางกวางกวาง หมูป่ากวาง
ไก่บ้าน เหลือกวางกระเทียม เหลือกวางกระเทียมอีกหนึ่ง
แล้วกวางกระเทียม กวาง
อันนี้ผัดเผ็ดเนาะ
อืมไม่ก็หมูป่า
หมูป่า
นี่ต้มยำไก่บ้าน
ถูกต้อง
ทีนี้ ชิมดู ลองชิมน้ำดู เผ็ดเลยอ่ะจัดจ้าน ไม่เปรี้ยวมากนะ ไม่โดดกลมกล่อมเลย
ชอบใช่ไหม
ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาแนะนำไง
อืม
เดี๋ยวชิมเลย รสชาติเป็นไงเปรี้ยวเลย
คนละเนื้อ
ใช่ หมูป่าก็จะกึบแบบ เนื้อกวางนุ่มมาก นะนุ่ม ไม่เน้นรสชาติกลางๆได้อยู่ แต่เนี่ยเด็ด
แต่ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
อร่อยเลย ชิมกันแล้วนะ
อันเนี้ยอันนี้ของใหม่
อะไรเนี่ย
กวางกระเทียม
ไป สาว แม่กูได้กดของไว้นะ
ได้
อืม ขอบคุณครับอ่ะอันนี้เป็นซอสซอสพริกของเขา
อืม ได้เลย นะ
แม่กระทะล้างเนี่ย
ได้ข้าวเดือดเลยอ่ะ ทานกับข้าว
เออแค่นั้นก็ล้างแล้วน่ะ นี่ไงเอาเนี่ย เชียงอะไรนี่ นี่อะไรเนี่ยปลาเหรอ
เนี่ย
ไปบาท
เนื้อกวางมันมัน มันจะมีรสชาติ แบบ ไม่เหมือนเนื้อวัว
เออกินข้าว
เนื้อหมูนะมันจะเป็น ของมันอะรสชาติของมันอะ
อืม
นุ่มเลย
texture เขาคงมีน่าจะเป็นแบบความนุ่มอย่างเดียว
ใช่
ใช่ไหม
รู้กินนอกข้าวผัด
อืม
ไหม
ข้าวก็นุ่ม
ไม่ไป
อันนี้อะไรหมูป่า
ร้านนี้เขาจะสด หน่อแล้วสด
สดใหม่
ของสด
ไป
อืมขยับต้มมาเนี่ย
อ่ะนี่นี่เอาจานไว้นี่เอาถ้วยไว้ตรงกลาง
อ่า เจอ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 
เอาแบบนี้มันจะได้เห็นไง
โอเค
โอเค
เผ็ด เผ็ดแซ่บนะ อ่ะลุย
เอ่อ
ลุยเลยลุยเลย
อยากให้กินอะไรก่อนดีอะ
อ่าเข้ามาลองกวางดู
ถ้าท่านแนะนำ อ่ะ
กวางก่อน
<laughs> นี่ใช่ไหม
ลองกวางก่อน
ต้องกินกับข้าวนะ
อืม
อืม เออนุ่มเว้ย
แล้วลองเออ
หมูป่า
ต้มยำไก่ หมูป่าลองดูหมูป่าเนี่ยจะ <laughs> ของไป ได้มาใหม่แล้วอาวุธลับ
อร่อยจนช้อนร่วงอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยช้อนลวก
นี่นี่คือต้มยำใช่ไหม
ไปเลย ไป
อันนี้เป็นไง
ต้มไก่อร่อยนะ รสชาติพอดีเลย
อืม
เผ็ดแซ่บ
จริงอร่อย ภาพรวมดีเลยนะเนี่ย
น่าจะประมาณ น้ำขามอ่ะ
ต้มไก่เหรอ
ใช่ ไก่บ้านเขาก็มี texture ของเนื้อของเขา จะหนึบขึ้นมาหน่อย
ถามมันที่มันจะไปเลย
นี่เป็นอีกร้านหนึ่ง ที่อยู่ในป่า
ไปเองก็ได้แม่
นะครับก็ได้เลย นะครับ ร้านจะอยู่ใน นิคมเกตเวย์ มาทางประตูสี่ใช่ไหม ประมาณห้าร้อยเมตร ประตูสี่นี่นิคมเกตเวย์ แปลงยาว นะครับ
ตอนนี้ ข้าวหมดจานแล้วเด้อ
เอาอีกป่ะ
อิ่มแล้ว กินข้าวด้วยกินกับด้วยมันก็อิ่มพอดีไง รสชาติมันก็ เผ็ดร้อนตามสไตล์อาหารป่า เหงื่อออกด้วยนะ
เปล่า รู้ไหมที่มันอร่อยได้อร่อยเพราะอะไรเขาบอกเขาใส่ผัดดอกกอใส่น้ำตาลแล้ว
อืมเหงื่อร้อนอากาศร้อน
บอกว่าเขาแช่ลงไปมันก็เลยหวานนะ
<laughs>
เกลือด้วย
ป้าครับ ตรงนี้มีชื่อร้านไหมครับ
ไม่มีละค่ะ มีแต่เขาเรียกกันแต่อาหารป่าค่ะ
อาหารป่าข้างนิคมอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มีอยู่ร้านเดียวข้างสระน้ำเนี่ยมีร้านเดียวเนี่ย
ว่าพอดีเผื่อ เอฟ ซี ผมอยากมาทาน
ได้เลย
ครับก็
มาเลยตรงเนี้ยทิศมาแถบเนี้ยมีอยู่ร้านเดียวไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วข้างโตต้าเนี่ย
อ๋อครับข้างโตต้า
อืม
อ่า
ที่แปลงยาวนะครับเกตเวย์
จะ จะข้างโตต้าอาหารป่าตรงสระน้ำเนี่ยทิศมาตรงสระน้ำตรงนี้ก็ได้เนาะ
อืม
ที่ทิศมาเนี่ยมาไหนกี้เนี่ย ข้าป้อมสีเหรอ อ่าเนี่ยแหละป้อมสีเลี้ยวมาเจอเลย บอกร้านน้องจูนกับน้องจอยอยู่ตรงไหนอาหารป่าเกตเวย์มาได้เลย
ร้านน้องจูนน้องจอย
อ่า
อืมเนาะ
อาหารป่าน้องจูนน้องจอยใน ประตูสี่อ่ะนะไม่ไกล
อืม
ครับ
ประตูสี่แล้วเลี้ยวมาเลย ไปเข้าด้านล่างแล้วเข้าประตูสีได้
ครับครับครับโอเคครับผม ครับ หมด เรียบร้อย
จังเลย
ก็ได้อยู่ได้นะ
โอ้ตัวเองก็ได้ยินเสียงมาเนี่ยมันมีหูเนี่ยนะหูนี้ด้วยใช่มันมีหูออกมาเออที่ใบเป็นน้องมีต้องหูเลยแม่เพิ่งสังเกตเนี่ยก็เหลือมีใบเล็กๆออกมาหน่อยนึง
ได้อยู่ ร้านนี้มันจะเป็นร้านเดียวที่อยู่ในป่าอยู่ ที่ นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ แปลงยาว นะครับ ก็
เอาไปปลูกที่บ้านต้นนึงมันมีต้นดูแล
มาทานก็เผ็ด แซ่บ ว่ากันเถอะก็
เออมันมีหูเนี่ย
แนะนำนะครับอีกเป็นอีกร้านหนึ่ง
แม่ไม่สังเกตดูว่ามัน
ที่น่ามานั่งทาน ก็ กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ
แล้วมันไม่แตกเอาอะไรปลูกวะ
กดซับสไครบ์ ให้ป๋าพาชิมด้วย
เออตอนตอนนั้นแม่มาไม่เอาอะไรมาวะ
สวัสดีครับ
จำไม่ได้